เฮ้ยยู นักเลงต่อน เครปเค้กทุเรียนก้อนนี้มันตั้งเป็นตาแซ่บซะเหลือเกิน และกลิ่นของทุเรียนนี่ก็หอมหอม ฟาดใส่สันดังจนเกือบหงายหลังพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้ก็จั่งแม่นโชคจั่งแม่นหมาน มีคนฝากเครปเค้กทุเรียนมาให้ซิมอีกแล้ว แล้วก็จะมีทั้งน้ำหวานทุเรียน น้ำหวานหมากตาว น้ำหวานหมากพร้าวมาพร้อม กะสิบ่เว้าหลายยายห่างได๋ แอดกะสิมาจวดกับน้องสาวให้เบิ่งแบบแซ่บๆ โลดแหละ
ป้า ก่อนมันสิเหี่ย ยั่วๆ จับใส่ก็ได้นะนี่ อ๋อ แก้ม โอ้ พู้นนะ ตุ้ยคักสูนะ
กินเครปเค้กแล้วก็สิมาจวดน้ำหวานต่อได๋บาดนี้เนาะ โตนี้แม่นน้ำหวานมะพร้าว รสชาตินี่หอมหวานมันแบบพอดี บ่เว้ายาวคือเก่า ไปจวดกันเลย
คักสุด
เป็นจั่งใดทุกคน กลืนน้ำลายตามเลยแม่นบ่ รสชาตินี่มันจะหวานมันแบบพอดีเลยเด้อ บ่ว่าสิเป็นเครปเค้กทุเรียนหรือว่าน้ำหวานหั่นนะ สองอ้ายน้องพากันฟาดเรียบเลย และถ้าแอดจื่อบ่ผิดนะ เครปเค้กนี่จะใส่เนื้อทุเรียนมาให้ประมาณ 95% ส่ำกับว่ากินทุเรียนเป็นหน่วยพุ้นล่ะทุกคนเอ้ย แซ่บแท้แซ่บจริงบ่จกตา บ่เชื่อละลองสั่งไปซิมเบิ่งเด้อ เดี๋ยวแอดจะฝากเบอร์โทรทางฮ้านเพิ่นไว้ก้องคอมเมนต์นะจ๊ะ
แซ่บสุด